สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Siam Paragon ชั้น G แล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปชมงานเทศกาลอาหารเนาะที่จัดขึ้นบริเวณด้านหน้า กูเม่มาร์เก็ตนะครับผม ชั้น G แห่งเนี้ยนะครับ นี่ฮะ โอ้ตรงนี้ผมเพิ่งสังเกตเห็นฮะคุณผู้ชมเห็นโลโก้ของแมคโดนัลล์เห็นไหมครับผม กลับหัวเห็นไหมฮะเอออันนี้ ผมเพิ่งเห็นนะเออ อันนี้ของจริงเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชม ภาพเทศกาลอาหารที่อยู่หน้ากูเม่มาร์เก็ตกันดีกว่านะครับว่าจะ มีความน่าสนใจเพียงใดนะครับ นี่คุณผู้ชมครับ อืม นี่ข้างหน้าเราเป็นกูเม่มาร์เก็ตนะครับผมไปเดี๋ยวเราจะ
ที่นู่นราบรื่นดีนะ
ชมภาพบรรยากาศ เห็นว่างานจะมี มีส่วนไหนบ้างเอ่ย ส่วนข้างหน้าเรานี่เนาะ ส่วนอื่นเออนี่นี่นี่ผมเห็นแล้วคุณผู้ชมข้างหน้านี่นี่เห็นไหม งานข้างหน้านี่เลย Thai Taste Fest เห็นไหมครับผม สี่ถึงสิบเจ็ด เมษาเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะ นี่ครับผมคุณผู้ชมฮะ งานที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมก็คือ Thai Taste Fest นะครับผมงานเริ่มตั้งแต่ สี่ถึงสิบเจ็ด เมษายนเห็นไหมครับผมป่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันอ่ามุมมุมไหนดีเอ่ย มุมซ้ายเลยก็ดีอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตแพนให้คุณผู้ชมเห็นภาพบรรยากาศโดยรอบนะเห็นไหมฮะนี่ฮะ สุดนู่นเลย แล้วก็มาบริเวณนี้นะครับผม นี่ฮะขนมครกเศรษฐี กี่หน้าเอ่ยเก้าหน้าอ่ะเราเริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกันชื่อดีขนมครกเศรษฐีเก้าหน้านะครับผม สี่ถึงสิบเจ็ด ขายกล่องละเท่าไหร่ครับ แปด จ้าจ้าจ้าแปดสิบบาท จ้าครับผม กล่องละแปดสิบนะคุณผู้ชมนะ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ครัวคุณต๋อยด้วยอ่ะเดี๋ยวผมเอ่อ ถอยหลังมาให้คุณผู้ชมเห็นภาพบรรยากาศข้างบนเห็นไหม Thai Taste Fest เลยเห็นไหมโอ้น่าสนใจมากนะครับผม นี่ก็จะมี ร้านต่างๆมามากมายเนาะ นี่ ก็จะมีอ่อยจอกันเชียงปูน่าสนใจ นี่ราคาตามป้ายเลยนะผมให้คุณผู้ชมดู แบบ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ฮะบาลิกานะครับผมก็จะเป็นมะม่วง น้ำปลาหวาน นะครับ ตำนานแห่งเมือง ลิกอนี่คืออะไรเอ่ย นี่ฮะ ร้านนี้ผมก็ไม่เคยทานนะ เตาแหวงเหรอ เตาแหวง อันนี้ข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊เตียงโหเจ้าดังเลยนะนี่คนชมเห็นไหม นี่ ข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊เตียงร้อยยี่สิบเอาร้อยแปดสิบบาท กล่องเล็กกล่องเล็กนี่แปดสิบห้า กล่องใหญ่ร้อยแปดสิบร้อยหลากมีหลากหลายขนาดเนาะ ชาเจริญนะครับผม นี่ฮะ ชาเจริญนะครับน่ากินนะเห็นนะ ใครเคยทานบ้างนะครับผมมา บอกเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยราคาเท่าไหร่เอ่ย ชาไทยสเลปี้หนึ่งร้อย สิบบาทชาไทยมะพร้าวน้ำหอมเก้าสิบห้าราคาตามป้ายเลยนะคุณผู้ชมนะนี่ฮะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยอีต่วนเหม่งจ๋าย อ๋อเป็นอีต่วนเหม่งจ๋ายนะครับผมน่าสนใจนะ ครับผม โอ้ว้าว นี่ฮะบรรยากาศเห็นไหมฮะ โอ้ Thai Taste Fest นะครับผม นี่ Thai Taste Fest นะครับ เห็นธงข้างบนไหมครับ ว้าว โอเคเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะมา ชมในส่วนอื่นกันต่อนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะไล่เจาะในส่วนของไก่ต้ม เงินล้านกันตรงนี้นี่ไก่นะฮะเห็นไหมฮะ ก็จะมีไก่ต้มน้ำปลากล่องละ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท นี่ฮะก็จะเป็นลูกชิ้นหมูแท่งนาราโอ้ เจ้าดังเลยนะครับผมเนี่ยฮะ นี่เจ้าดังเลย จ้ะจ้ะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งนะครับผม น้ำตาลสดบ้านแพ้วนะครับว้าวมีขนมตาลด้วยเห็นไหมคุณผู้ชมนะ
ได้นะคะใส่กรอบไม่ไหนจ้ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
ที่ไซส์ small size มีนะคะ
ครับผม ครับเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้างเนาะ นี่ฮะขนมยกกิมขนมจีนขนมจีนภูเก็ตเห็นไหมฮะ ว้าวน่ากินนะ เต้าซ้อนะแปดสิบบาทคุณผู้ชมใครเคยกินเต้าซ้อมั้ง นะแปดสิบบาท นี่ฮะขนมจีนน้ำยาภูเก็ตนะครับผม ขนมจีนน้ำพริกหวานขนมจีน แกงเขียวหวานนะครับแกงไตปลาน้ำยาปูห่อหมกทอดมันปลาภูเก็ตราคาตามนี้เลยนะโหน่ากินอ่ะ นะครับอันนี้สุขใจไก่ย่างบางตาลเห็นไหม อันนี้คือสุขใจไก่ย่างบางตาลหรือดูชิ้นเลยน่ากินมากนะครับ จ้าจ้า สุขใจนะครับผมอันนี้ต้มต้มตำตำปูปลาร้านะ นี่ร้านโปรดคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมดูนะเห็นไหมว้าวร้อยยี่สิบนะโอ้ไม่แพงนะเดี๋ยวดูดู ในร้านโปรดก็จะมี เมนูอาหารต่างๆมากมายเลยเห็นไหมฮะ นี่ครับผมไข่พะโล้อะไรต่างๆก็มีมาเดี๋ยวเรามาดูร้านในฝั่งข้างนอกกันบ้างเนาะคุณผู้ชมครับ นี่ฮะอันนี้อะไรเอ่ย คำแพงเลยถ้าผมสะกดผิดอ่านผิดขออภัยด้วยนะ นี่ฮะเดี๋ยวผมขอแพนรอบนอกให้คุณผู้ชมชมภาพบรรยากาศอีกสักครั้งหนึ่งนะเนี่ย Thai Taste Fest นะครับผม สี่ถึงสิบเจ็ด เมษายนนะครับผม สองห้าหกเจ็ด นะว้าวน่าสนใจมากๆเห็นไหมครับ นี่ก็ตั้งแต่ตรงนี้นะ ไปสุดตรงตรงนี้เลยนะครับผมบริเวณการจัดงานก็อาจจะไม่ได้มากแต่ว่าร้านค้าร้านดังต่างๆมากมายนะครับแล้วก็เพียงพอต่อความต้องการอย่างแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเรามาเจาะร้านคำแพงกันสักนิดหนึ่งเนาะ โอเคประมาณนี้นะมาเดี๋ยวเราจะชมคำแพงกันดีกว่านะว่าเส้นจันทร์ นัวปลาร้าโอ้โหสองแปดเก้าเลยนะฮะอันนี้เส้นจันทร์ ไทยไข่เค็มสองหกเก้านะครับผม นี่ เหลาปูไข่เยิ้มนัวปลาร้าห้าเก้าเก้าเห็นไหมฮะ นี่ฮะ นี่แซลมอน ราคาตามป้ายเลยเนาะก็ถือว่าค่อนข้าง ลาบกุ้งอ๋อลาบกุ้งนี่พอไหวอยู่เห็นไหมตรงนี้ผมไม่ดูตัวอย่าง โอ้โหน่ากินนะครับผม นี่ในส่วนนี้ก็มีส่วนหนึ่งคือดีเห็นไหมฮะ ว้าว น่าจะเป็นหมู หมูปิ้งนะครับคือดีนี่ เห็นไหมฮะ ถัดจากหมูปิ้งก็จะเป็นข้าวซอยในกระ อาหารเหนือนะครับผม นี่ฮะ อาหารเหนือนะครับเดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูหมูปิ้งสักเล็กน้อยนะว่าเป็นยังไง นะฮะนี่หมูปิ้งนะครับผม นี่เป็น ข้าวซอยในกะลาอาหารเหนือเห็นไหมครับผม ข้าวซอยไก่ร้อยยี่สิบบาทเห็นไหมครับคุณผู้ชม นี่ ก็จะซาลาเปาขนมจีบเบตง นี่ฮะ นี่ขนมจีบกุ้งเบตงนะครับชริม ขนมจีบกุ้งเบตง ครับก็อันนี้เป็น เอ่อ อาหารนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะ ถอยมุมกว้างให้คุณผู้ชมเห็นนิดนึงนะเพราะว่าเอ่อ ถ้าเราจ่อปุ๊บเราก็จะไม่ได้เห็นแนวแนวยาวของการจัดงานนี่ฮะ ก็ประมาณนี้ซาลาเปาขนมจีบเบตงเห็นไหมครับเดี๋ยวแพนให้คุณผู้ชมดูสักครั้งหนึ่งนะครับผมนี่ฮะ ไปเราต่อที่ เอ่อนี่เลย ชาชักโบราณนะเห็นไหม นี่ ชาชักโบราณแล้วก็นี่อะไรหมูทอดกาดหลวงดำรงโอ้อันนี้อันนี้เคยกินเคยกิน โอ้สุดยอดโอ้ต้องจัด สุดยอดจริงๆ เฮ้ยไม่นึกไม่ฝันเลยนะว่ามาขายด้วยอ่ะ ต้องหมูแผ่นใหญ่ทอดนะคุณผู้ชมเนี่ยเจ็ดสิบบาทอันเนี้ยอันเนี้ยทีเด็ดเลย นะ หมูหมูแผ่นใหญ่นะ นะฮะอันเนี้ยอันเนี้ยเนี่ยเล็กเล็กคอมเมนต์เลยนะฮะเจ็ดสิบบาทเห็นไหมครับผมราคา เมนูตามป้ายเลยเนาะ นี่หมูทอดดำรง อันนี้เคยผมเคยไปกินถึงที่เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขอให้คุณผู้ชมดู ดูลักษณะของอาหารนิดนึงนะว่านี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็น ไส้อั่วก็มีนะครับผมนี่ก็จะมีพวกน่าจะเป็นพวกซี่โครงแล้วก็จะ นี่ฮะ
เอาหมูจิ๋วค่ะ อ๋อ
โอเคประมาณนี้ ว้าวร้านดัง ดังดังจริงอ่ะผมก็เคยกินอ่ะนะครับคุณผู้ชมครับผมนี่ร้านดำรงเลยนะครับอันนี้ผัดไทยกั้งนะครับคุณผู้ชมครับ นี่เดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมดูเห็นไหมฮะ ผัดไทยกั้งเนาะนี่ น่ากินนะครับคุณผู้ชมครับผม ราคาหนึ่งร้อยบาทอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเนาะ นี่ผัดไทยกั้งนะครับ นี่เป็นเมนู ที่มีหลากหลายเลยเนาะก็มา สั่งกันได้เลยครับคุณผู้ชมครับผม ไทยกั้งน่ากินนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ อีกร้านหนึ่งไหมอ๋อร้านเดียวกันผัดไทยกั้งนะครับผม ในส่วนของอีกร้านหนึ่งโอ้ว้าวน่ากิน อันนี้ ราชรส
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้มาได้ค่ะ
นี่ฮะคือคืออะไรเอ่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจเป็นทอดมันไหมหรือเป็นหอยจ้อหรืออะไรสักอย่างเดี๋ยวนะ นี่ฮะ นี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเจาะเจาะให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะ เดี๋ยวสักครู่นะโอ้อันนี้ผมเห็นมิชลินนี่เพียบเลยนะราชรสแล้วกันเราเจาะทอดมันปลาหมึกอ๋อเป็นทอดมันปลาหมึกนี่เองนี่นะฮะ ทอดมันปลากาย อันนี้เป็นทอดมันปลากาย เป็นทอดมันกุ้งสดนะครับผมว้าวน่ากินนะ นะครับ
Cannot say food. You have to eat food.
หมูย่างนมสดสิบห้าบาทไม่แพงนะจ้อปูแปดสิบจ้อกุ้งแปดสิบนะครับผม สิบห้าบาทเองนะคุณผู้ชมนะ มาจัดกันได้เลยนะจ้อปูนี่แปดสิบบาทนะเส้นใหญ่ๆเลยนะเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นจ้อกุ้งนอกจากจ้อปูยังมีจ้อกุ้งด้วยอันนี้มิชลินเพียบเลยร้านนะขนมเบื้องหวานผึ้งน้อย ใครเคยทานบ้างนะครับ เนี่ย สองศูนย์สองหนึ่งสองศูนย์สองสองสองศูนย์สองสามสองศูนย์สองสี่สี่มิชลินซ้อนเลยนะครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริง สามชิ้นเท่าไหร่ห้าสิบห้าบาทนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ ขนมเบื้องหวานผึ้งน้อย ราคานะฮะสามชิ้น ห้าสิบห้าบาทห้าชิ้นแปดสิบห้าบาทน่าทานนะครับผม นี่ฮะยกกิมนะฮะขนมจีนภูเก็ตนี่ ก็ผมถ่ายให้คุณผู้ชมชมแล้วเนาะตรงนี้ ว่ามีบ้าจ่างภูเก็ตด้วยนะครับผม นี่ก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาต่อกันตรงนี้สักเล็กน้อยตรงนี้ เดี๋ยวผมแพนให้คุณผู้ชมดูนะครับผมนี่ซ้ายขวาเนาะ คนเยอะตัดไปตัดมาต้องขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ก็ นี่ประมาณนี้นะครับผม นี่ฮะ Thai Taste Fest นะครับสี่ถึงสิบเจ็ด เมษายนนะครับผม
ฮัลโหล
นี่ฮะก็ประมาณนี้นะครับผม ไปเดี๋ยวเราจะ ต่ออันนี้มหาชัยหมึกย่างโอ้น่ากินนี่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  เห็นนะฮะมหาชัยหมึกย่างเลยนะครับผม ว้าวเดี๋ยวเรามาเจาะกันสักนิดนึง ว่าน่ากินนะโอ้กำลังย่างเลยนะ สุดยอดไม้ละเท่าไหร่บ้างโอ้ราคาตามป้ายเลยนะ นี่ฮะไข่ปลาหมึกร้อยยี่สิบอะไร เป็นปลาหมึกย่างร้อยหนึ่งนี่ฮะนี่ น่ากินมากนะครับผมอวบอวบอ้วนๆเลยนะครับผมปะ ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับผม อันนี้ก็จะเป็นขนมครกเศรษฐีแล้วนะครับผมเราวนมากลับมาจุดเดิมนะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็ร้านมีไม่เยอะแต่ว่ากระชับแล้วก็เพียงพอต่อความต้องการคาวหวานนี่มีครบเลยนะครับผม ครับเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับภาพบรรยากาศงาน Thai Taste Fest ที่จัดขึ้นที่ Siam Paragon นะครับคุณผู้ชมสามารถมาที่นี่ได้ง่ายๆด้วย บี ที เอส สยามและเดินมานิดนึงก็จะถึงบริเวณการจัดการอยู่ชั้น G เนาะคุณผู้ชมงานมีตั้งแต่วันที่ สี่ ยาวไปถึงที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ยังไงผมขอกำลังใจด้วยการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมหม่อม Siam Survey ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ